นี่ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าฉันกินซาลาเปาที่ทำเองเท่านั้น นี่แกแอบไปย้อมแมวซื้อมาให้ฉันกินเหรอ
นี่เป็นเอกสารใบหย่า
นี่เฮน พูดแบบนี้กับแม่ได้ไงฮะ
แต่มันเป็นเพราะการกระทำของพี่ มันบังคับให้ฉันต้องเอามันออกมา ซาลาเปาค่ะ
นี่ฉันบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าฉันกินซาลาเปาที่ทำเองเท่านั้น นี่แกแอบไปย้อมแมวซื้อมาให้ฉันกินเหรอ
แม่คะ หนูก็บอกแม่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าหนูต้องไปทำงาน หนูจะเอาเวลาที่ไหนมานั่งทำให้แม่ล่ะคะ
นี่เฮน พูดแบบนี้กับแม่ได้ไงฮะ
พี่ตาล เวลาแม่พี่ไม่มีเหตุผลน่ะ พี่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แกแค่เห็นพูดเสียงดังแค่เนี้ย พี่ก็ทนไม่ได้แล้วเหรอ
ผมบอกคุณแล้วไม่ใช่เหรอ กว่าแม่ผมจะเลี้ยงผมมาได้มันไม่ง่ายเลย คุณเข้าใจอะไรบ้างไหม อะไรที่เรียกว่าความกตัญญูอะฮะ
พี่ตาล คำว่าความกตัญญูที่ออกมาจากปากพี่อะ ฉันฟังแล้วฉันจะอ้วก ตอนแรกฉันคิดจะให้โอกาสพี่นะ แต่การกระทำของพี่อะ มันทำให้ฉันรู้ว่าโอกาสมันไม่ได้มีไว้สำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนแบบพี่
นี่เฮน
นี่เป็นเอกสารใบหย่า ฉันลังเลอยู่ตั้งนาน แต่มันเป็นเพราะการกระทำของพี่ มันบังคับให้ฉันต้องเอามันออกมา
เฮน นี่คุณอยากกับผมตั้งนานแล้วเหรอ คิดว่าผมเป็นตัวอะไร ฮะ
พี่ตาล พี่ยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอ ว่าฉันเห็นพี่เป็นตัวอะไร พี่ต้องถามตัวเองมากกว่า ว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่เห็นฉันเป็นตัวอะไร นับตั้งแต่ที่ฉันแต่งงานกับพี่ มีวันไหนบ้าง ที่ฉันไม่ต้องทำงานบ้าน ฉันทำไม่รู้จักจบจากสิ้น แถมยังโดนแม่ผัวทั้งด่าทั้งตี พี่ตาล ในฐานะที่พี่เป็นสามี เคยมีสักครั้งไหมที่พี่จะช่วยฉันอะ มีแต่ปล่อยให้แม่ผัวรังแกฉันอยู่ฝ่ายเดียว
ไม่ใช่แบบนั้นนะคุณ
ไม่เป็นไรหรอกลูก หย่าก็หย่า ดูสิ ว่าผู้หญิงที่มันเคยหย่าไปแล้วเนี่ย ผู้ชายหน้าไหนมันจะเอา มีแต่เสียกับเสีย แต่กับลูก ลูกสามารถหาคนดีๆได้มากกว่านี้ นี่ยายเฮน ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ถ้าแกอยากจะหย่า ก็หย่า อยากไปก็ไป แต่บ้านหลังเนี้ย ต้องเป็นของลูกชายฉันเท่านั้น ส่วนแก อยากไปก็ไปแต่ตัวแบบเปล่าๆ
แม่คะ อ๋อ ไม่ใช่ ตอนนี้ต้องเรียกว่าป้า ป้าคะ สงสัยว่าป้าจะลืมไปแล้วนะคะว่าบ้านหลังนี้พ่อฉันเป็นคนซื้อให้ คนที่ต้องออกจากบ้านหลังนี้เป็นตัวเปล่าๆ คงต้องเป็นป้ากับลูกชายของป้ามากกว่า ตลกดีนะคะ ลูกชายสุดที่รักของป้า แต่งงานกันมาตั้งหลายปี อย่าว่าแต่บ้านเลย รถสักคันยังไม่มีปัญญาซื้อ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นลูกกตัญญู แต่พอแต่งงานกันไป ที่แท้ก็ลูกแหง่ติดแม่ ฉันให้เวลาถึงพรุ่งนี้ ย้ายข้าวของออกจากบ้านฉันให้หมด และถ้ายังไม่ย้าย เราไปเจอกันที่ศาล
ไม่นะเฮน คุณฟังผมก่อนนะ ถ้าผมหย่า ผมก็ไม่เหลืออะไรเลยสิ
ก็สมควรแล้วนี่ ก็อย่างที่ผู้ใหญ่เขาว่าไว้ ถ้าได้แต่งงานกับลูกแหง่ติดแม่ ก็คงต้องสู้รบกับแม่ผัวไปตลอด คนอย่างพี่อ่ะ ให้ทำร้อยอย่าง ก็ทำพังทุกอย่าง พี่คิดดูให้ดีๆเถอะว่าพี่ทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
เฮน เฮน
โดยเฉพาะอุ้ย เฉพาะอะไรล่ะ เอาใหม่
จุดว่า
กระทำของพี่ มันบังคับให้ฉันต้องเอาออกมาออกมาออกมา ตั้งแต่ฉันแต่งงานเข้ามาอยู่กับบ้าน จบไปเลย
ต่อเลยได้ไหม
ต่อเลยให้ทำ100 อย่าง ก็ทำพังทุกอย่าง พี่ไปคิดดู